พร้อมแล้วนะคะขอเรียนเชิญทุกท่านค่ะ
ไหนพี่อยู่ฝั่ง
ห้า สี่สามสองหนึ่ง ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ
เดี๋ยวนะครับรบกวนด้านนี้นะครับถอยหลังไปเลยครับถอยหลังไปเดี๋ยว
ต่อไปขอเชิญทุกท่านถ่ายภาพนะคะสำหรับการจัดงานในครั้งนี้ค่ะ
ไม่มาแล้วครับ
และต่อจากนี้ไปนะคะเราจะขอกราบเรียนเชิญพระท่านนายกรัฐมนตรีนั้นยังคง
ใจคนข้างนอกเลยนะ
ให้ค่ะสำหรับผู้ที่โชคดีเพียงหนึ่งเดียวที่จะได้รับจักรยานลายเอกลักษณ์พิเศษพร้อมลายเซ็นของท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ ผู้โชคดีของเรานั้นได้แก่ขออนุญาตนะคะ ได้แก่คุณพีระภัทรสาธิตค่ะขอเสียงปรบมือให้กับคุณพีระด้วยนะคะเดี๋ยวคุณพีระไปติดต่อรับได้จากจุดลงทะเบียนนะคะและต่อจากนี้ค่ะใครขอเรียนเชิญพระท่านนายก
เข้าไปข้างในเลย จะได้ชัดเขาไม่ให้เข้า แฮ่ พุ่งยืน ไม่ยืนตรงกลางก็ได้ค่ะ
ได้
เขาแบ่งกันคนละซุ้มแล้วไม่มีใครยุ่งกัน อุ๊ยเสียง
ไปละไอ้ไอ้ข้าวไร่นี่ละ
อันนี้ข้าวลืมผัวค่ะ อันนี้เป็นการเอาข้าวยำแกงมาทำซูชิค่ะ
เออแกง
ก็คือเราอยากให้เห็นว่าวันนี้เนี่ยของเราไม่ใช่แค่ข้าวญี่ปุ่นอย่างเดียวทำซูชิได้เป็นข้าวไทยก็ทำได้
แล้วมันเหนียวไหม
เดี๋ยวค่ะให้เราลองทานไหมคะ
รสชาติก็เหมือนกัน
ใช่ค่ะ แต่ว่าตัวตัวข้าวอะค่ะ จะอร่อยกว่า
ไม่เป็นธรรมนะมีข้าวลืมสามีข้าวลืมภรรยาไม่ยอมทำนะ กลัวไปสามีลืมไหม ไป
แล้วต้นยังมีอยู่ป่ะ ตอนนี้ก็เข้าตามนโยบายของนายก